สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน map Toilet Tower Defense วันนี้อัปเดต patch ใหม่มามี unit เข้ามา สอง ตัว แต่บอกเลยว่าสุดตึงแน่นอนทั้ง สอง ตัว ดูเลยครับตัวแรกทางมุมซ้ายจอพี่เห็นไหมครับ เป็น unit ระดับ Ultimate ดูไม่ผิดนะครับ ระดับ Ultimate Quantum Cameraman โอ้โห แต่เปอร์เซ็นต์ออกแบบว่าโคตรยาก มีให้สุ่มแบบอยู่ใน สอง กล่องเลยนะ เป็นกล่อง basic กับกล่อง mythic นะครับ เห็นไหมว่าเปอร์เซ็นต์มันจะประมาณนี้นะ อันนี้คือตัวละครพี่อะเติม pass คูณสองไปนะครับ มันก็เลยอาจจะบวกหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจ อันนี้ไม่แน่ใจว่าบวกหรือเปล่าทำไมมัน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไม่บวกเพิ่มเป็น สอง แต่กล่อง mythic คือจะบวกนะ แล้วกล่อง mythic เห็นไหมว่าโอกาสออกเยอะกว่า แต่แพงกว่า เดี๋ยวมาดูนะครับว่าประมาณนี้นะอ่านี่นะครับ อันนี้เป็นกล่อง basic นะ จะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง โอ้โห มันจะเยอะไปไหนจุดเนี่ย แต่เป็น mythic นี่จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ใช่ไหม แต่พี่มีอ๋อพี่มีอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมมันเป็น ศูนย์สี่ ล่ะ อันนี้คือคูณโชคแล้วปะ คือข้างนอกยังไม่คูณแน่เลยเนาะใช่ไหม ข้างนอกนี่คือยังไม่คูณปะอันนี้คือคูณ คูณไปแล้วใช่ไหม ก็คือจะประมาณนี้เนาะ อันนี้คือคูณแล้ว อ๋อใช่ใช่ข้างในคือคูณโชค ข้างนอกยังไม่คูณให้ดู โอเคก็ประมาณนี้เนาะ เงินที่ใช้สุ่มก็คือกล่อง basic เนี่ยหนึ่งร้อยสิบตัว เก้าพัน เก้าร้อยนะครับ อันนี้ก็กล่อง mythic ก็เป็น หนึ่งพันสองร้อย สิบตัว หมื่นหนึ่งนะครับ พี่แนะนำว่าถ้าใครจะสุ่มเก็บ หนึ่งหมื่นแปดร้อย นะครับ เดี๋ยวพี่มาลองสุ่มให้ดูประมาณ อ่า กดอ่าอันนี้ก่อนเนาะ boost เดี๋ยวให้ดูว่า boost coin มันจะไม่ใช่ boost coin เดี๋ยว boost luck ใช่ไหม มันจะเพิ่มเท่าไหร่นะนี่ใช่ไหม luck boost ปะ luck boost เห็นไหมว่ามันจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก เลยเห็นไหมเพิ่มมา โอเค เราสุ่มแล้วสิบทีไปไหนๆก็เข้ามาแล้ว สุ่มไปสิบที ก็จะได้เป็นพวก mythic อะไรพวกนี้นะครับ ออกง่ายนะกล่องนี้ มันก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวสุ่มสิบทีให้ขำๆไปก่อน ปึ๊บ โอเค กี่ทีแล้วเนี่ย ทำมันดูอ๋อนี่มันมีอันนี้เลยนะครับมีการแบบว่าสมมติว่าใครเป็นสายฟาร์มฟาร์มมาได้เงินเยอะๆแล้วใช่ไหมแล้วแบบเปิดหลายๆจออะไรเงี้ยแล้วแบบว่าเราขี้เกียจที่ต้องมานั่งกดเองเนี่ยหรือต้องมาใช้โปรแกรมในการ macro เราเบื่อใช่ไหมเรากดตรงนี้เลยเด auto เนี่ยมันก็จะสุ่มให้ auto เลยเอาง่ายๆกดปุ๊บไปกินข้าวกดปุ๊บไปอาบน้ำหลายๆจอเนี่ยก็คือมันก็จะสุ่มให้ auto เลยโหนี่กล่อง mythic จริงมะเนี่ย ทำไมตัวแดงออกตัวเดียวเองดูดิตัวแดง สี่เปอร์เซ็นต์ นะโหออกยากนะครับตอนนี้มีประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแปดตัวนะ เพชรไอ้ไอเหรียญนั่นหมดเฟิร์มนะก็คือจะประมาณนี้คร่าวๆ เป็น mythic ตัวนี้นะคือพี่มีแล้วนะนี่นะครับ Quantum Cameraman นะตัวนี้โอ้โหบอกบอกเลยว่า status คือสุดตึงยังไม่เล่นเลยนะครับเดี๋ยวไปดูในเกมด้วยกันเนาะแล้วก็นี่นะตัวที่สองจะอยู่นี่ใน shop เนาะใน shop ตัวนี้จากดู status แล้วก็ speaker drill pencil clock คือแบบรวมรวม mix เลย speaker เป็น drill เป็น pencil เป็น clock คือทุกอย่างเป็นตัวเติมที่พี่บอกเลยว่าห้าเก้าเก้าเนี่ยน่าสนใจดูดิมี slow ระยะแปดสิบ โอ้โหครบเซต จุดจัดตัวนี้บอกเลยว่าแผ่นนี้มีแต่ตัวตึงๆแล้วก็จะเป็นอันนี้นะอันนี้จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นอ่าให้เราขี่อ่ะมันจะอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมตัว Q อ่ะ ไม่รู้ว่ามือถือมันกดอะไรนะถ้าเป็นอ่าในคอมกด Q เนาะปึ๊บหรือใช้คลิกก็ได้เนาะก็จะเป็นนี่นะก็เป็น quest ที่เราทำอย่างเช่น unlock กด unlock ปุ๊บมันก็จะได้เลยแล้วก็อันเนี้ยทำ quest ทำนู่นทำนั่นจะมีแค่สองตัวนี้ที่เป็นตัวเติมเดี๋ยวให้ดูเป็นไงพี่เติมละดูเป็นไง เป็นไง Sigma ขี่ Sigma โคตรเท่แล้วก็มันจะไอ้นี่นะอะไรวะ อ่า speed เราจะ speed เพิ่มหกสิบแล้วก็ jump jump หนึ่งร้อย jump power สูงขึ้นเหรอ เราจะสามารถแบบไปปีนป่ายตึกอะไรเงี้ยแบบเมื่อเราจะไปเล่นแอบซ่อนหาเพื่อนเอ้ยแกแอบไหนในชั้นปีนปีนง่ายขึ้นนะ อันนี้คือ Sigma นะอันนี้คือ Money Mech นะครับผม เป็นแบบนี่ไงมันไงโคตรเท่ดูนี่นี่อันนี้คือมือ แพงกว่านะเห็นปะมันแพงกว่านะเป็นไงเท่ปะกลายเป็น Mech Cameraman เป็นไอ้นี่ใช่ไหม อะไรนะแฟติสใช่ไหมแฟติสมันขี่ใช่ไหมไม่ใช่เป็นเราละเป็นเราขี่โคตรเท่ดูดิ ปะ แล้วก็นี้นะอย่างแบบน้องวิวเขาใช้ก็เป็นแบบทำ quest ไอ้นี่เนาะ drill complete drill event ก็คือทำ drill ให้เสร็จเนาะทำทำฮาโลวีนให้เสร็จประมาณนี้ก็จะได้พวกนี้คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวไปเจอในเกมดีกว่าไปลองดูเลยว่าไอ้ควอนตัมเนี่ย มันจะโหดแค่ไหนอันนี้เป็นตัวใหม่สุดตึงไหมปะ มาครับมาครับเรามาเล่นกันดีกว่า Quantum Cameraman mythic ตัวใหม่ มาวางเลยโอ้ยขอกำลังคิดเลยจะพูดเลยเมื่อกี้อย่า T-pose ได้ไหม โอเคควอนตัม วางไปก่อนเลยใกล้ๆ แล้วก็ ยังไง ยังไงครับขอดูโมเดล เฮ้ยทุกคน infinity ไม่โดน slow ไว้เฮ้ย เป็นตัวไม่โดน slow แถม slow เจ็ดสิบตั้งแต่เลเวลหนึ่ง stun หกวิ แต่เดี๋ยว ดูก่อนครับแต่คือ damage โคตรจึ๋งเลย สองพันห้าร้อย โอเคอัพเกรดไปก่อน damage ไม่พอ อัพเกรดไปเป็น damage หกพัน เฮ้ย stun โหดจัด stun โหดจัด stun เหมือนมิววิ่งอ่ะเฮ้ย stun โหดจัดทุกคน เฮ้ยดูดิเดี๋ยว stun เอ้ย stun อีกแล้วเฮ้ย ตัวนี้ meta แน่นอนเพราะมัน slow เจ็ดสิบดูดิ มัน slow เจ็ดสิบอะยังไงมันก็ stun แน่นอนแล้วก็โชคดีนะครับขอบคุณมากแอตโตทอยเล็ต เราจะไม่ลืมนาย slow หกสิบตกกระป๋องแน่นอนนะครับถ้าใครมีตัวนี้นะใช้ตัวนี้แทนได้เลยนะครับติด meta เลยแน่นอนดูเอาคร่าวๆก่อนเลยระยะเจ็ดสิบยังไม่รวม buff นะครับแล้วก็อ่าแล้วก็ slow เจ็ดสิบเนาะเอ้ยไม่ระยะเก้าสิบพูดผิดเห็นไหมระยะเก้าสิบ slow เจ็ดสิบติดแน่นอนแล้วที่สำคัญเฮ้ยเป็นอะไรอะเป็นไก่ เพิ่งเห็นมันมันโจมตีไงโจมตีตลกจังวะนี่มันตัวมันเล็กนะวางโคตรง่ายเลยปะ ดูดิวางโคตรง่ายเลยดูดิ วางง่ายจัดเลยดูดิดูดิ วางมุมไหนก็ได้ดูดิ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  แถมที่สำคัญ อ่าเมื่อกี้พี่ขออันนี้ก่อนได้ไหม อ่าเลเวลหนึ่งวาง สองพัน นะครับปึ๊บอัปเกรด สองพันห้า อัปเกรด สองพันห้าร้อย แถม stun เฮ้ยมันแบบมันมีทั้งแอตโต slow มีทั้ง stun ของมิววิ่ง cooldown ถูก เฮ้ยมันรวมทุกอย่าง mix ไปอยู่ในตัวมันเองด้วยเหรอแถมมันมีเนี่ย barrier อีก เฮ้ยมันจะครบเครื่องเกินไปแล้วนะเลเวลสามไป damage หมื่นหนึ่ง แต่พี่ชอบตรงที่มัน slow เจ็ดสิบตั้งแต่เลเวลหนึ่งอะ เฮ้ยอะไรอะไร อะไร what อ๋อกำแพงมันใช่ปะ ใช่ปะ หลุมดำ เฮ้ยหลุมดำเว้ยสร้างหลุมดำ โคตรเอแล้วสุ่มเหรอเป็นกำแพงหลุมดำ เฮ้ยตัวมันโคตรเจ๋งเลยว่ะ ตัวมันเจ๋งจัดเลยแล้วดูดีโมเดลมันเท่หนู เท่เท่จริงๆชอบอ่ะมันตัวมันเล็กตัวมันติด meta แน่นอนนะดูดีทุกคน มันเว้ยมันว้าวมันเว้ยนี่ไงบ้ากำแพงมัน มันมัน slow เจ็ดสิบแล้วมันยังมี stun ของมิววิ่งอ่ะ เฮ้ยลองคิดดูดิแล้วนี่คือเราพูดถึงการวางแค่ตัวเดียวนะและที่สำคัญเห็นบนหัวไหม Infinity ครับ กันซีซี กันซีซีครับแถม กำแพง random ในการวางใน map ถูกไหมเมื่อกี้ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ ก็คือเดี๋ยวพี่ขอดูนะมันจะ random ออกนอกระยะไหมอย่างเช่นตรงเนี้ย หรือว่ามัน random แค่ในวง ในวงอันเนี้ยในวงรัศมีมันเห็นปะ แต่โคตรไกล ระยะคือเก้าสิบโคตรไกลไปอัปเกรดสองหมื่น ไป เราไม่ได้พูดถึง damage โจมตีเลยเฮ้ยทำไมกำแพงมันย้ายอ่ะ กำแพงมันย้ายหรือกำแพงมันหาย มันน่าจะเป็นกำแพงมันต้องอยู่กับที่ดิมันย้ายเหรอใช่ไหมขออัปเกรดเนาะ เฮ้ยพลัง อะไรไม่รู้เดี๋ยวก่อนระยะมีสองอันน่ะ อ่าแล้วก็ฉีดฉีดเลเซอร์ เลเซอร์ฉีด ได้ทุกตัว ใช่ไหมครับ เลเซอร์เนี่ยวงนอกสุดอะตั้งแต่เลเวลแรกอะ ฉีดได้ทุกตัวใช่ไหมไหนขอดูเลเวลหนึ่งดิ อ่ะ แล้ว stun โคตร stun โคตรโกงอะน้ำตาจะไหลคนลง Endless แบบผมน้ำตาจะไหลตัวนี้คือแบบโคตรโกงอะแอตโตเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอไอแอตโตไทเลตที่มันวิ่งไวๆอะที่มันไม่โดนพัดลมหักอะเดี๋ยวมึงเจอดูดิ ตันโหดเกินอะแล้วมัน stun ตั้งแต่เวลหนึ่งน้องดูดิ เวลหนึ่งมีโลเจ็ดสิบหกสิบ stun ถูกแบบแล้วขายสองพันอะขายเนี่ยใช้สองพันขายวางขายวางดักได้เลยเนี่ย ไอตัวนี้เอามาขายวางดักเนี้ยมุดแบบดักดักแล้วกัน stun อีกโอ้ตัวแม่งโคตรครบเครื่องเลยโคตรเก่ง ตัวนี้ไม่ขายแน่นอนเก็บไปเล่นเลยบอกเลยราคาตกหรือไงก็ช่างมันมันไม่ขายแน่นอนตัวมันเก่งจัดเลยว่ะ โอ้โหเอาเก็บไปสี่หมื่น แล้วดู cooldown ศูนย์จุดสองห้า ไม่พอนะเดี๋ยวลดไปให้อีกลดไปอีกเอาไปอีกไป ระยะเก้าสิบแขวน barrier เฮ้ยอะไรครับเนี่ย พลังอะไรของเขาคือน้องดูมันไม่ได้เดินมาเลยนะโถส้วมอ่ะมันไม่ได้เดินออกมาเลย เมื่อกี้ไป นี่ครับพลังเท่โคตรเท่เลยว่ะ มันเท่มากเลยอ่ะ มันเท่แบบโอ้โห เท่เมืองเท่ไหม เท่เนาะ โคตรเท่เลยอ่ะดูดิ barrier กับ barrier ทำอะไรได้ โอ้โหวิววิวบอกว่าวิวแบบว้าวว้าววิวแบบว้าวว้าวจริงตัวนี้แม่งว้าวจริงแม่งว้าวจริงตั้งแต่เล่นเกมมาบอกเลยตัวนี้โคตรว้าวเลยอะว้าวกว่าอัพมังกรหรืออะไรพี่ว่าว้าวมากเลยตัวแม่งเจ๋งจริงแล้วเข้าตู้เหรียญแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ตันแล้วเหรอใช้เงินโคตรถูกเลย ตัวมันเก่งมากทุกคน มันเก่งแบบดูดีมันเก่งไปเกินไป เอามาวางหน้าดูนะ ปึ๊บ มันเก่งเกินไป นี่อัด อ่ะเดี๋ยวดูเงินเรามาดูเงินดีกว่าว่าเงินใช้อัปเกรดเท่าไหร่ วาง สองพัน อัพ สองพันห้าร้อย เป็น สี่พันห้าร้อย บวกไป ห้าพัน เป็น เก้าพันห้าร้อย บวก สองหมื่น สองหมื่นเก้า ห้า บวก สี่หมื่น เป็น หกหมื่น กว่าเอง เจ็ดหมื่น อัพคอกประมาณ แปดหมื่น ก็พอๆกับอัพคอกนะพี่ว่าอัพไม่แพงนะและที่สำคัญเลเวลแรกอะวางไม่แพงด้วย โหแล้วที่สำคัญกำแพงแบบ ยัวเยียยัวเยียเออวิวเอาพัดลมมาลองดิ โหมันผลักโอ้โหดูดิ ตัว meta ตัว damage เท่าไหร่นะลืมดูเลย damage สองหมื่นไม่เท่าไหร่แต่คือตัว meta แน่นอนมีทั้งกำแพง มีทั้ง stun ของมิววิ่งหรือ stun ของทั่วทั่วไป มีกำแพงที่ damage เอ้ยไม่ damage เลือด ห้าล้าน ถ้าน้องวางสิบตัว สร้างกำแพงตัวเดียวจะได้ห้าสิบล้าน ถ้าน้องวาง เนี่ยมันสร้างกำแพงได้ตัวละ ตอนนี้พี่วางกี่ตัวนะ อ่า วางสองใช่ไหมครับทำไมกำแพงมันเป็นห้าเป็นเลขคี่ กำแพงมันต้องเป็นหกสิถูกต้องไหมครับ พี่อยากรู้ว่าตัวหนึ่งอะ limit ของกำแพงเออนี่ไงกำแพงหกโห ตัวนาทีไม่ดูเลยงั้นเท่ากับว่าตัวหนึ่ง limit กำแพงจะได้ตัวละ สามถ้าอัพตันพี่ไม่แน่ใจว่าเลเวลหนึ่งจะสร้างกำแพงได้ไหมมาเดี๋ยวลองดูกัน มาวิเคราะห์กันเลยอะเลเวลหนึ่งดูดิกำแพงจะเพิ่มไหม อ๋อมันมันขึ้นบอกนี่ใช่ไหมกับเลเวลหนึ่งไม่มี ปึ๊บ เลเวลสองเลเวลสามโอเคเลเวลสามมีกำแพงล้านหนึ่งเดี๋ยวดูดิว่าเลเวลสามจะสร้างกำแพงได้กี่อัน แต่ถ้าคือเลเวลตันน่ะจะได้กำแพงสามก็เท่ากับว่าเราจะมีกำแพงสิบห้าล้านถ้าเราวางสิบตัว สิบคูณสิบห้าล้านเท่าไหร่ครับ เราจะมีกำแพงหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน What the ระหว่างยี่สิบตัวกำแพงสามร้อยล้านแอตโตวิ่งมาตัวเดียวเลือดไม่เท่าไหร่บอกเลยว่ากว่าจะทะลวงกำแพงผมไม่ได้โคตรตึงจริงตัวนี้มันโคตรตึงโกงไปปะเนี่ย โดน nerf ปะเนี่ยอัพก็ดูโอ้ยโอ้ยตึงไป ตึงไปทุกคนดูดิมันเท่ มันเท่มันตึงมันโหดมันเจ๋งมันเวอร์แล้วดูโถส้วมไม่ได้ออกจากบ้านเอา auto skip ดิ ไหนๆก็ไหนๆแล้วโอ้โหแล้วพลังแบบว่า อลังมากเลยไอ้ barrier นี่คือทำอะไรอะพี่มัวแต่แบบว้าวกับมันอะอ่ะไอเลเซอร์ฉีดไอเลเซอร์คือฉีดจากวงนอกเนาะ ดูดูระยะมันถ้าพี่วางประมาณ ตรงนี้อะสมมติตรงขอบในสุดจะถึงไหม ลองว่าจะถึงไหม วาง T-post พี่ขอลองวางนี่วางอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับอย่างนี้ไม่สวยเนาะ ต้องประมาณนี้วางเฉียงได้ไหม วางนอนเหรอโอเค อ่ะ อัปเกรดไปนะ ปุ๊บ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  รอสี่หมื่นเนาะ โหแต่ดูดิ เมื่อกี้มันมันย่ออ่ะมันย่อแล้วพลังอะไรมันอ่ะ แต่พี่รู้สึกว่ามันโกงมากอ่ะ ไอตัวนี้มันโกงเกินอ่ะตัวมันเล็กด้วยอ่ะ โหแล้วคือพลังดูดิพลังแบบ มันมีสามสาม damage ปะใช่ไหมวงนอกสุดเนี่ยแล้วก็วงเนี้ยแล้วก็วง barrier ใช่ไหม barrier ทำอะไรอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มันแบบระเบิดระเบิดพลังคือมันยังไม่เข้าวง barrier เลยนะ มันระเบิดพลังจากอะไรอ่ะ ซูเปอร์ไซย่าเมื่อกี้ ใครรู้ช่วยบอกพี่หน่อยนี่เนี่ยเนี่ยระเบิดพลังไซย่าอะไรอ่ะแล้วแบบกอดอกคือเท่จัดตัวนี้คือบอกเลยว่าทุกคนต้องอยากได้ไม่มีใครไม่อยากได้บอกเลยมันเท่ขนาดนี้มันสุดขนาดนี้ แล้วที่สำคัญกัน stun นี่อ่ะ เนี่ย ultimate มันต้องอย่างนี้ดิ ultimate มันต้องการ stun เว้ยผู้พัฒนา ให้ให้ ultimate โดน stun ได้ไงตัวระดับ ultimate แล้ว นี่ไงนี่ไงเอาแขนสะบัดเบาะหัวไปดิ แล้วคือมัน stun ดักโกโหดเกินอ่ะ อ่ะตัวนี้มามาดูตัวหลัง ระยะเจ็ดไอ้ระยะเก้าสิบก็จะประมาณนี้เนาะ ก็คือถ้าข้างหลังเนี่ยก็คือตบข้างหน้าสบายเอาง่ายๆ อย่างตัวข้างหน้าเนี่ยก็ยิงเกือบถึงข้างหลังอันนี้คือยังไม่วาง buff sheep นะ มาเดี๋ยวพี่ยัด damage sheep ไปด้วยเลย อ่า damage sheep ไปตรงนี้ ปึ๊บ ไม่เอาดีกว่าพี่ไม่วาง sheep ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าไม่สวยพี่ขอวาง sheep ตรงนี้ดีกว่าข้างหลังพี่อยากดูว่ามันไปไกลแค่ไหน เดี๋ยว sheep มันทำ damage ข้างหน้าปึ๊บโอ้โห โอ้โหดูดิออกนอกแผนที่ ยันหน้าบ้าน โอ้โหคือทั้ง map อะทั้ง map นี้ไม่ใช่แค่วงนอกนะ เอาวงข้างในก่อน damage ข้างในก็โจมตีได้ยันข้างนอกเห็นป่ะเนี่ย วงเนี้ย วงนี้ก็คือกินขอบที่โถส้วมเดินแล้วนะ อัพตันอยู่ที่อ่าระยะอยู่ที่เท่าไหร่ร้อยสาม ก็คือน้องๆโกลเด้นนี่แหละ โกงปะ โกงไหม มาดีเจด้วยปะ โอ้โหถึงว่า กูดาวเหลือเท่าไหร่ศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์จุดศูนย์แปดโอ้ my god คืออะไรครับเนี่ย มันคืออะไรของการ cooldown ศูนย์จุดศูนย์แปด คือมันจี่รัวๆเลยนะ โอ้โห ดี พี เอส มันจัดเวอร์อะ ดูดิ สองแสนห้า โอ้โหมันโกงเกิน มันอลังเกินทุกคน เอาไปเลยเต็มร้อยไม่หักครับอันนี้ไม่หักทั้งโมเดลทั้งอะไรเลยตัวนี้เอาไปเต็มร้อยจริง มันเท่เกิน มันเท่เกินไป บอกเลยว่ามันแบบสุดเกินตัวนี้ คือพี่อันนี้บอกนะตัวเนี้ยที่บอกว่าเก่งเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเป็นตัว damage หลักนะ damage หลักพี่ยังมองว่า อาจจะต้องเอาไปกับอัพคอกอยู่นะอัพคอกยังหยุดเวลาเนี่ยยังเจ๋งอยู่แต่ตัวเนี้ยมันจะมาแทนพวกแอตโตหรือสาย stun หรือสาย support สาย support คือช่วยเหลือ ช่วยให้เราลงเอเลนแบบ ง่ายมากอ่ะ ง่ายเลยตัวเนี้ยถ้าใครมีคือแบบเอาไปกับอัพคอกเนี่ยกับพวกโกลเด้นกับตระกูลหยุดเวลาพัดลมเนี่ย คือดักโถส้วมอยู่นะไออัพคอกมันก็ส่งกลับบ้านใช่ไหมและไอตัวนี้มันก็ดักอ่ะ stun อีกคือแบบมันเวอร์ไปปะ เวอร์ไปปะ โอ้โหสุดเกิน มันเท่จัดมองไม่เห็นเลยเลยได้เดินน่ะแล้วคือแบบ มันกำแพงมันเนี่ยตอนนี้กำแพงพี่เท่าไหร่หนึ่งสองสาม ไอ้ตรงข้างหลังก็บอลกำแพงเต็มมั่วซั่วยั่วเยอะโอ้โหมั่วซั่วไปหมด พี่ไม่แน่ใจว่าถ้าเราขายตัวกำแพงมันจะหายหรือเปล่า อยากลองอ่ะได้ไหม อ่าทุกคนลองจำจำคร่าวๆนะ คร่าวๆพี่ขายตัวตรงหน้าสุดนะ ปุ๊บ หายไหม กำแพงมันมีกี่ตัวเรามีกี่ตัวตอนนี้เรามีหนึ่งสองสามสี่ สี่ตัวใช่ไหมกำแพงต้องสิบสองใช่ไหม กำแพงคือสิบสองใช่ไหมอันนี้สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเฮ้ยทำไมกำแพงมันเยอะจังกำแพงไม่หายหรอ อันนี้อันนี้หมายถึงความคิดที่พี่คิดนะถ้าเราวางอีกอะ พี่พี่กำลังจะหมายถึงสิ่งนั้นที่พี่กำลังทำ วางไปอีกเพื่อให้กำแพงเพิ่ม แล้วก็ขาย แล้วก็วางไปอีก เพื่อให้กำแพงเพิ่ม ใช่ไหมแล้วก็ขายอันนี้คือหมายถึงตอน late game นะอย่างตอนพี่เล่นเล่น late game พี่ใช้สองตัวฟาร์มอย่างงี้ใช่ไหมเงินพี่มีแบบบางทีเป็นล้านสองล้านเลยนะ เราสามารถทำอย่างนี้ได้นะล้านสองล้านทำอย่างนี้ได้เรื่อยๆทำอย่างนี้ได้เยอะนะถูกไหมเข้าใจไหม หมายถึงพี่กำลังจะพูดถึงว่าพี่จะสร้างกำแพงอะ มาหากำแพง ลองไหมมาหากำแพงเต็ม map อะ ทุกคนอยากเห็นไหมว่ามาหากำแพงเต็ม map เป็นอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย เฮ้ยกำแพงมันหายเหรอพออัพตันออมันยาที่ใช่ใช่ปุ๊บก็วางใหม่เงี้ยคือแบบเราจะสร้างกำแพงแบบโอ้โห กำแพงไม่หายด้วยนะวางเนี่ยก็สร้างกำแพงไปเรื่อยๆอะถ้ามีตังค์ เฮ้ยน่าสนน่าสนตัวนี้ mechanic เยอะรายละเอียดเยอะเจ๋ง แล้วดูดิมันเท่ว้าวทุกคน ให้เท่าไหร่บอกเลยไหนคอมเมนต์บอกหน่อยดิ เต็มร้อยให้เท่าไหร่เนี่ยแม้เต็มสิบตัวนี้ต้องให้ร้อยแล้ว โอ้มันเท่ดูโมเดลมัน ควอนตัม ไหนวะ Quantum Cameraman เอล อี Following Barrier มีทุกอย่าง ข้อไม่ใช่ข้อเสียพี่ว่ามันมีครบเกินแล้ว ถ้ามันยัง damage เป็นแสนเนาะ <laughs> พี่บอกเลยว่า ทุกตัวในเกมต้องโค้งคำนับให้มันเลย จริงๆ ตอนนี้มันแบบพี่ว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วสำหรับมันอะ คือมันไม่ได้ตัว damage หลักแค่นี้ก็โอเคแล้วจริงๆ มันสุดเกินแล้วครับ แค่นี้ คือแค่นี้พี่บอกเลยอัพเคาะมันก็แบบโอ้ขอบคุณครับมาช่วยผมลงเอเลสอย่างสบาย slow เจ็ดสิบระยะเก้าสิบ stun หกวิ สร้างกำแพงห้าล้าน แถม cooldown ศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้คือยังไม่ได้ buff ดีเจนะ ถ้าไป buff ดีเจต้องข้างหลังนี่ เห็นปะระยะ หนึ่งร้อยสามจุดห้า cooldown ศูนย์จุดศูนย์แปด โอ้โห สุดเกินตัวนี้ เป็นไงชอบปะพี่ชอบโคตรเลย แล้วมันธีมสีเดียวกับชุดของพี่ด้วยนะ ไงโอ้โหดูท่ามันไงโคตรเท่ดูมุมนี้แบบเท่ปะ โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวไปลองลงเองเลสแล้วเดี๋ยวบอกเป็นไงนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เป็นไงเท่ปะบ๊ายบาย